เรียบร้อยครับ Superwin ชัดเจนครับ ฟรีเกมไหมลุ้นอย่างเดียวครับ โอ้โห มา85,000แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ ครับ ฟรีเกมแน่นอนครับโล่ต้องมาครับจังหวะนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆแหมเทคนิคผมครับ ขอฟรีเกมนี้ขออนุญาตถอนเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขอรับเข้าสู่นะครับ ทุนน้อยร้อยคลิปนะครับ ครับค่าเกณฑ์อย่างนี้ชนอยู่ที่ 84,000 นะครับ กำลังจะเข้าเทคนิคสูตรอมตะนะครับ แต่ก่อนสูตรอมตะ ตอนนี้อยู่ที่ 84,800 นะครับ ผมจะลองมากดดูนะ 75 เลยนะครับ ก็ ไปหมดครับ ไปต่อน้อยจัง จะรอดไหมเนี่ย ปึ๊บ เอาตีเกียร์ได้ไหม โลกโอ้โห มา85,000แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ ครับ ฟรีเกมแน่นอนครับโล่ต้องมาครับจังหวะนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆแหมเทคนิคผมครับ ขอฟรีเกมนี้ขออนุญาตถอนเลยนะครับ อันนี้น่าจะพักแป๊บนะครับดูแล้วเมื่อกี้ เอามาตีลงก็ลงรอ เผื่อค่าไถ่ลงครับ ไป ได้อยู่ครับ สอง จ่าย สองสองลูก เหลือไป200ครับ ครับอันนี้เทคนิคก่อน85,000นะครับ ตอนนี้ค่าเกณฑ์อยู่ที่85,000นะครับ เราจะมาลองสูตรนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาต เริ่มเกมใหม่เลยแล้วกันนะครับ ครับ75บาทลงนะครับ ดูว่าสูตรอมตะจะอมตะไหมนะครับ ค่าแกน85,000นะครับ เรียบร้อยครับ Superwin ชัดเจนครับ ฟรีเกมไหมลุ้นอย่างเดียวครับ โอ้โห สูตรอมตะครับเรียบร้อยครับ ขออนุญาตบอกแค่นี้นะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับเพื่อนสูตรอมตะครับ เมื่อกี้2สูตรนะครับเล่นไป สูตรค่าแกนนะเมื่อกี้ก่อนถึง85,000นะครับเป็นอีกสูตรหนึ่งคราวนี้มาสูตร85,000ขึ้นครับอีกเป็นสูตรอมตะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอนก่อนนะเพราะ มันแตกแล้วนะครับ ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ มาแล้วก็สุดครับมาสุด ต้องโดนแล้วว่ะ ลูก้าดึงหนึ่งโอ้ย ตบมาครับโอ้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับ ขอบสนามโรม่านะครับ กับผมครับ ทุนน้อยร้อยคลิป วันนี้แมตช์วันนี้นะที่ผมได้เล่นไปแล้วนะครับ ซึ่ง หลังจากจบเกมเรามาวิเคราะห์เกม จากการเล่นนะครับ เมื่อกี้ ซึ่งวันนี้ที่ผมเล่นนะค่าเกมมัน วิ่งอยู่ที่ 84,000 นะครับ 84,000 นี่ก็จะมีเทคนิคกดอีกสูตรหนึ่งนะครับ แต่ว่านะครับ 84,000 แล้วก็วิ่งต่อไปก็จะเป็นหลัก 85,000 มันก็จะเข้าสูตรฟันอมตะของเรานะครับ ซึ่งก่อนจะเข้าสูตรอมตะนะครับ มันจะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนะครับในการกด นี่ผมกดเล่นไปแล้วนะครับ ก็คือนะครับ วิธีกดเล่นนะครับ คือกด Turbo Auto นะครับ ตั้งค่า10 รอบนะครับ ปล่อยหมดนะครับ แต่ว่าปล่อยหมดในหน้าที่นี้ก็คือ จะเป็นแบบไปหมดแบบว่า ถ้า มันฟันแล้วช็อตไหนแต่ชุดใหญ่นะครับ ให้เราทำการหยุด stop นะครับ จากนั้นก็ ให้เอาตั้งค่าออกนะครับ เป็นค่า infinity นะครับ แล้วก็กด auto ต่อเลยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็ดูต่อนะครับ ว่ามันฟันแต่ชุดใหญ่ชุดตอนไหนก็กดหยุดอีกนะครับ พอกดหยุดปั๊บครั้งนี้ก็ ไปใส่ตั้งค่า10เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด auto ต่อนะครับ นะครับ สูตรการเล่นค่าแก้84,000น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวลองดูนะเห็นไหมครับ แต่ชุดใหญ่แล้วนะครับกดหยุดเลยครับ เดี๋ยวชุดใหญ่ปั๊บนะครับ หรือมันจะต่อเข้า free game นะครับ หรือว่าจะฟันสิงโตก็ตามนะครับ ให้กดหยุดแล้วก็เปลี่ยนตั้งค่าเลยนะครับ หรือจะเข้าใจง่ายคือให้ใส่ตั้งค่าสินนะครับ พอแตะชุดใหญ่ก็เอาตั้งค่าออกนะครับ ให้เป็นเลข infinity นะครับ หรือเป็นเลข8นะครับ อยู่แค่นี้นะครับ สูตรค่าแกน 84,000 นะครับ แต่จริงๆแล้วสูตรนี้มันจะอยู่ ตั้งแต่หลัก 70,000 นะครับ ตั้งแต่หลัก 70,000 ประมาณ 75,000 นะครับ 75,000 จนถึง 84,000 เกือบ 85,000 นะครับ นะ สูตรนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะออกจากฟรีเกมแล้วนะครับ ผมก็ไปมองเห็นนะครับค่าเกมนะวิ่งอยู่ที่ 85,000นะครับ ซึ่งมันเป็นการกดอีกกดวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมจะไปกดต่อเลยไหมต่อด้วยสูตรอมตะไหมผมว่าจะขอ รีเกมดีกว่านะครับ เพราะว่าเราเพิ่งออกจากฟรีเกมนะครับถ้าเราไปต่อผมว่ามันน่าจะดูดมากกว่าจะจ่ายนะครับผมเลยขอรีเกมก่อนนะครับ เพื่อสังเกตครับ ส่วนมากผมเวลาเปิดหน้าเกมนะครับผมจะเล่นหน้าองุ่นนะครับ เพราะว่าหน้ามงกุฎช่อง1กับช่อง5ผมแล้วช่วงนี้มันไม่แตกนะครับแล้วก็ ร้านนักรบก็แตกครับแต่แตกไม่สุดนะครับไม่เหมือนหน้าองุ่นนะครับ ก็คือองุ่นมันเด่นนะครับมี3ลูกอันนี้มาสูตรอมตะของเรานะครับเอาแล้วไงครับ มงกุฎ5แถวครับ Superwin แล้วครับ เรียบร้อยครับ Superwin ครับแต่มงกุฎ5แถว โอ้โห พูด อธิบายสูตรยังไม่จบเลยครับมาแล้ว Superwin ซึ่งตอนนี้นะครับเกมมันแตกไปแล้วนะครับ แถมแตกชุดใหญ่ด้วยผมก็เลยคิดว่าถ้าไปต่อเดี๋ยวมันน่าจะดูกลับแน่นอนครับผมก็เลยต้องขอหยุด การเล่นนะครับแต่ตอนนี้ผมขอ ปรับปัดเศษนะครับ เพื่อ ไม่ก็600ถ้าไม่ก็ขึ้นไป700นะครับ ก็เลยลองปล่อยไปก่อนนะครับเพราะศูนย์ตาตั้งก็ที่บอกไปแล้วนะครับฟันไม่ตายนะครับฟันยังไงเงินก็ไม่หมดครับ มีแต่จะเข้าฟรีเกมนะครับก็เพิ่มขึ้นเพิ่มไม่มากก็เพิ่มน้อยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับดูกันจะตายไหมจะหมดไหมนะครับ ดูกันยาวๆแล้ว แต่น่าไม่ยาวครับเกมนี้จะจบแล้ว นะครับนี่นะครับเทคนิคนะครับ2สูตรนะครับรวมกันนะครับ แต่เราต้องรีเกมก่อนนะครับ เพราะเนื่องด้วยว่าสูตร 80,000 ค่าเกม 84,000 เมื่อกี้มันแตกเข้าฟรีเกมแล้วนะครับ ผมจะจัดต่อ มันก็กลัวดูดกลับนะครับก็เลยต้องรีเกมนะครับ นะครับอันนี้แสดงว่า ใช้ได้ครับวันนี้ครับดูดีเลยทีเดียวครับ Superwin นะครับ ออกขุด5แถวครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับสูตรค่าแกน 84,000 นะครับมันจะอยู่ในช่วง 75,000 จนถึง 84,000 เกือบ 85,000 นะครับ นี่มีโอกาสข้างหน้าผมจะมาอธิบายฟังนะครับ